ครับนี่คือเครื่องพิมพ์นะครับ Inkman Inktank Epson R สองสามศูนย์ นั่นเองนะครับผม ในเซตนี้นะครับมันจะสามารถทำให้คุณพิมพ์ภาพลงบนบัตรพนักงานได้ เช่นตัวอย่างอย่างนี้ นะครับผม ในเซต ตัวนี้นะครับผมมันจะสามารถทำให้องค์กรของคุณไม่ว่าจะเป็น ร้านค้า เอส เอ็ม อี บริษัทห้องสมุดหน่วยราชการหรือว่าจะเป็นโรงเรียนโรงแรมนะครับผมคุณเองก็สามารถที่จะพิมพ์บัตรพนักงานด้วยถาด ซี ดี นะครับจริงๆแล้วเนี่ย อาร์ สองสามศูนย์ เนี่ย มันจะมีถาด ซี ดี มาให้นะครับผมแต่ สิ่งที่พิเศษสำหรับถาด ซี ดี ตัวนี้นะครับผม ตอนแรกเนี่ยมันเป็นถาด ซี ดี แต่ทางเรานะครับผมบริษัท MicroInk และ Inkman นะครับได้ขึ้นโมสำหรับถาดตัวนี้ออกมานะครับให้ดัดแปลงให้เป็นลักษณะที่เป็นการ์ด พี วี ซี วางลงได้พอดีเลยนะครับผมวัสดุการ์ด พี วี ซี ที่ให้มาด้วยนี้นะครับเป็นลักษณะพลาสติก สีขาวนะครับเหมาะมากสำหรับน้ำหมึก Inkman ของเรานะครับผมน้ำหมึก Inkjet เนี่ยพิมพ์ลงไปเนี่ยจะได้สีที่สวยเลยนะครับคุณสามารถพิมพ์ได้ทั้งสองด้านเลยนะฮะก็ใส่แผ่นสีขาวเข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะหลังจากนั้นเครื่องก็จะพิมพ์ภาพหัวพิมพ์ก็จะวิ่งผ่านด้านหน้านี้ทำให้เกิดรูปภาพที่อยู่บนบัตรอีกทีหนึ่งนะครับผมง่ายๆแค่นั้นเองนะครับผมคุณก็สามารถที่จะ ทำให้เป็นภาพลักษณะอย่างนี้เอาบัตรใส่ป้ายแขวนคอได้แล้วหรือจะทำเป็นบัตร Promotion บัตรสะสมแต้มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมง่ายมากๆครับสำหรับ เซตเครื่องพิมพ์ตัวนี้นะครับ ครับนอกจากนั้นแล้วความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเกริ่นก็คือว่าเราจะได้ติดตั้งชุด Inktank ของ Inkman ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมในสำหรับเซตตัวนี้ จะเป็น Inktank ขนาดหกสีและให้น้ำหมึกขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ หกขวดไปให้กับชุดเซตธุรกิจตัวนี้ด้วยคุณนอกจากคุณสามารถที่จะพิมพ์ภาพลงบน วัสดุ PVC Card เพื่อทำบัตรพนักงานแล้วนะครับคุณยังสามารถที่จะนำไปพิมพ์ภาพกระดาษ Inkjet เบอร์ชัว Promotion หรือแม้แต่ จะเป็นรายงานนะครับผมรูปถ่ายได้อีกด้วยนะครับคุ้มค่ามากๆเลย สำหรับวิธีการพิมพ์นะครับจริงๆแล้วง่ายมากๆเลยคุณแค่เอาการ์ด พี วี ซี ที่เราแถมไปให้ในเซตนะครับผมใส่ไว้ในถาดใบนี้นะครับแล้วก็เปิดถาดโหลด ซี ดี ของ อาร์ สองสามศูนย์ ขึ้นมาเนี่ยนะครับปกติแล้วตัวเครื่องจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับจะมีกลไกอยู่ตรงนี้เราง้างมันออกมานะครับผม ใส่ถาดลงไปในลักษณะอย่างนี้ แค่นั้นเองนะครับผม ถ้าคุณสังเกตนี่ก็คือระบบ Inktank ที่เราจะติดไปให้ในเซตปรินเตอร์ของคุณนะครับทำให้ปริ้นงานได้ประหยัดมากเลยนะครับ และเติมหมึกได้ง่ายมากด้วย ในการน้ำหมึกแท้งหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณสามารถพิมพ์การ์ดนะครับ ได้ประมาณ ห้าพัน ใบเลยทีเดียวนะครับผม ทีนี้ เรามาดูในส่วนของ นี่คือหน้าตาของภาพนะครับโปรแกรมนี้แล้วแต่เราจะใช้โปรแกรมกราฟิกอะไร ไม่ว่าจะเป็น CorelDRAW หรือว่า Illustrator นะครับ แต่ในนี้ผมขออนุญาตใช้ Illustrator นะครับผม ในการออกแบบการ์ดตัวนี้นะฮะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ นี่คือวิธีการ setting นะฮะ อาร์ สองสามศูนย์ เนี่ยใน driver เนี่ยจะมีบอกว่าเราจะเลือก ซอสของ แหล่ง media จากที่ไหนชีตเนี่ยคือมันจะดึงจากถาดด้านหลังนะครับผม แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราจะใช้ ซี ดี slash ดี วี ดี นะครับ จะเป็นการดึงกระดาษจากถาดด้านหน้านะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นการ set media type นะฮะ เราจะเลือก ซี ดี slash ดี วี ดี premium surface นะครับผม ไซส์เนี่ย default ไว้ที่ เอ โฟร์ เลยนะฮะ โหมดตรงนี้เลือก photo นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดโอเค นะฮะ นี่คือการ confirm การพิมพ์ เท่านั้นเอง กดพิมพ์ปุ๊บ โอเค นะฮะ ตอนนี้ Illustrator ก็จะ process ละ เราไปที่เครื่องพิมพ์นะครับ พอเครื่องพิมพ์ขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ นะฮะ อ่า เราปุ๊บ คุณจะเห็นว่า ถาด ซี ดี ตอนนี้ถูกดูดเข้าไปในเครื่องเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่า ตัวเครื่องเนี่ยก็จะ process เล็งตำแหน่งอีกทีนึง นะครับ ตำแหน่งที่เหมาะสม เริ่มจากการ์ดใบล่างสุดก่อน น้ำหมึกที่เราใช้ในนี้นะครับ คือน้ำหมึก inkjet คุณภาพสูงของ Inkman นะครับผม เพราะฉะนั้นสีที่ไปติดอยู่บนการ์ดใบนี้นะครับ คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพสีนั้นสวยแน่นอนนะครับ เพราะคุณใช้หมึก ที่ดีที่สุด ในตลาดนะครับ อ่า แค่นี้เองนะครับ คุณก็สามารถผลิตการ์ดบัตรพนักงานได้แล้วนะฮะ rate การผลิตเนี่ยจะอยู่ประมาณ สาม นาทีนะครับ ต่อการ์ดสองใบ อันนี้โหมดที่ผมเลือกเนี่ยผมเลือกโหมด photo นะครับผม เพราะฉะนั้นแต่ละใบเนี่ยจะใช้เวลาในการพิมพ์สักนิดหนึ่งนะครับ แต่คุณภาพนี้คือแน่นอนเลยนะฮะสำหรับเครื่อง Epson Stylus Photo R สองสามศูนย์ เนื่องจากว่าเป็นเครื่องที่ออกแบบเอาไว้ให้พิมพ์ภาพสีโดยเฉพาะเลยนะครับ มีน้ำหมึกถึง หก สีเลย ทีนี้นะครับคุณสามารถที่จะใช้พิมพ์บัตร Promotion บัตรพนักงาน บัตรส่วนลดนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งบาร์โค้ดเพื่อจะไว้สะสมแต้ม บัตรสมาชิก บัตรจอดรถได้อีกมากมายเลยนะฮะ ด้วยเครื่องพิมพ์ อาร์ สองสามศูนย์ พร้อมเซตการพิมพ์ภาพบัตรพนักงาน ของเรานะครับ สนใจนะครับติดต่อเข้ามาที่ อีเมลของเราก็ได้นะครับ และก็เบอร์โทรศัพท์ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ นะครับผม นี่คือผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดึงถาดออกมาปุ๊บ นะฮะ จะสังเกตว่าพอปริ้นออกมาเสร็จปุ๊บ สีแห้งแล้วทันที นะครับ จับได้เลย ทีนี้คุณก็สามารถที่จะใส่ที่แขวนบัตรพนักงานและห้อยคอนะครับ หรือจะเก็บเข้ากระเป๋าตังค์หรือยังไงก็ได้เลย ลักษณะนี้
I'm a pimp. You can check my stats and roll in a Fleetwood. That's how I mac. I rock all the tracks so the world knows I love all the girls, smack all the hoes, show love to those who come real with it. Life's a bitch, but I deal with it. I'm in it to win it like Yzerman. Could drink about fifteen Heinekens. I'm not born again, but if I was, I'd ask to come back with a little more love. Puffing the Winston, drinking the four oh. Kid Rock, and I'ma let you know.
I've been sitting here just wasting time, drinking, smoking, thinking, trying to free.